สวัสดีครับ อยู่กับป่านที่เท็กซัสอเมริกากับวัดป่าในเท็กซัสนะครับ ชื่อวัด วัดป่าศรีถาวร บรรยากาศก็เหมือนวัดไทยวัดป่าไทยเลยนะครับ เงียบสงบแล้วก็ต้นไม้เยอะ เวลาอยู่เนี่ยก็ไม่รู้สึกอยู่เหมือนอเมริกาเลยนะครับ วันนี้ ภรรยามาทำบุญนะครับป่านก็เลยแกะไม้มาถวายด้วยนะครับ เป็นเณรน้อย ก็ตั้งใจเอาไว้ให้ที่วัดประดับตกแต่งนะครับ
สังฆังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปะกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถามะ
สาวๆทำอะไรกันครับ
ก็
Geelaugh เลยค่ะ
เอ่อจะเอาเป็นความสวยจริงๆเอาเป็นความจริงหรือความสวยงามคะ
ความจริงค่ะ
ก็คือหลักทรัพย์วัดค่ะ
อ๋อ
โอ้ยหลวง
นี่ใบใหญ่
หลวงพ่อแล้วอยู่อย่าง
โจร
วันนี้มาถวายสังฆทาน
นี้ต้อง เดี๋ยวต้องชดใช้ชาติหน้าหรือเปล่าอะคะเพราะว่ามาลักของพระที่วัด
ใช่ต้องไปทำงาน
โอ้ไม่รับอ่ะ
เฮ้ยแต่หลวงพ่อ offer นะ
อืม
ก็ต้องมาใช้ชาตินี้แหละ
นี่ใบใหญ่ในใบใหญ่
วันนี้มาถวายสังฆทานกันค่ะแล้วทีนี้ก็เลยผลพลอยได้ก็คือหลวงพ่อเขาบอกว่ามาเก็บใบชะพูไหม
คือปั่นอยู่ที่อเมริกาเนี่ยครับ ก็แกะไม้เป็นงานอดิเรกแล้วก็เป็นรายได้เสริมด้วย ทีนี้เวลาเราแกะไม้อะเราก็จะนึกถึงว่าเวลาเป็นเหมือนการละตัวตนละกิเลสออกอะไรเงี้ยทำให้เราอยากน้อยลง ทำให้เรา เอิ่มโกรธน้อยลงอะไรเงี้ยเป็นการเอาไม้ออกเอาไม้ออกเพราะฉะนั้น วันเนี้ยก็ถือว่าเป็นฤกษ์ดีครับก็เลยได้ทำเณรน้อยนั่งสมาธิเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของ สิ่งเหล่านั้นนะฮะ แล้วก็ ถวายไปเลย ถวายขาด ก็ถือว่าเป็นการละตัวตนในแบบที่ทำได้นะครับ แล้วก็เป็นการ ทำบุญ ด้วยทักษะที่เรามีนะครับการทำบุญเนี่ยไม่ใช่ว่าใช้แต่ปัจจัยอย่างเดียวได้นะครับก็ใช้ความสามารถของเราก็ได้ ซึ่งเดี๋ยวอนาคตเนี่ยป่านคิดว่า น่าจะ มาช่วยงานในวัดได้บ้างนะครับเรื่องของการประดับตกแต่ง หรือว่าเกี่ยวกับงานช่างอะไรเงี้ยนะเดี๋ยวรอดูกันเนาะ ชานมไข่มุก จะเยียวยาทุกสิ่ง
เฮ้ย lemon I you with white pearl
วันนี้แต่งตัวอะไร
เขาเหรอ เป็นธีมยูนิคอร์น
นี่คือชุดไปทำบุญ น่ารัก
กินยูนิคอร์นอันใหม่
<laughs> วันนี้มาเที่ยวซูเปอร์ เอ่อ อีกแบบหนึ่งครับ คือ เซอิวะ เป็นซูเปอร์ที่เป็นของญี่ปุ่น แล้วก็ของดีมาก ราคาก็สูงหน่อยแต่ของแบบของกินญี่ปุ่นเนาะ ก็รู้กันอยู่ อร่อยอร่อย เหมือนอยู่ญี่ปุ่นเลยล่ะ ไม่รู้สึกเหมือนอยู่อเมริกาเลย ของเป็นของญี่ปุ่นหมดเลยนะครับ น่ารักมาก Rare item ครับ พวกบรรดาชาเขียว ที่นี่หายากมากเลยนะ มีแบบเป็นผงมัทฉะก็มี แล้วก็มีอาหารสำเร็จรูปด้วยนะครับ น่ากินเหมือนกันนะ อืม อยากได้อันนี้อ่ะ แต่ไม่ได้เอาสีมาด้วยอ่ะ มันเป็นแบบ ชอปเปอร์หุ่นยนต์อ่ะ ว้าวขอชอบชอปเปอร์ ห้าสิบเหรียญนะ แต่ได้ไปก็ไม่รู้จะตั้งไว้ไหนอะเนาะ คือต้องบอกว่าวัฒนธรรมญี่ปุ่นเนี่ยก็มีคนชื่นชอบเยอะนะ ถึงแม้จะเป็นชาวอเมริกันก็ตาม ดูจาก คนที่เข้ามาเนี่ยเป็น ชาวต่างชาวพื้นที่ล้วนเลยนะครับ เป็นฝรั่งล้วนเลย แล้วก็ สินค้าที่เขา จะนิยมกันนะ รู้สึกจะเป็น ของสะสมที่เกี่ยวกับการ์ตูนนะครับ เยอะเลย แอนิเมชันน่ะ